ได้ครับ
ตลกแล้ว
<laughs>
เอาเสียงดังๆนะคะพี่เมย์
วินพูดดังเดี๋ยวขอขอขอนิดพูดดังหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เออต้องอาต้องอาศัยเสียงวินช่วยแล้วล่ะ
ส่วนทางเราเป็นแนวทางไหน
เหรอได้เหรอ
ได้ เอาไหมเรา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เพราะเสียงแกน่าจะชัดกว่า
อะไรนะ
นี่ไลฟ์อยู่ปะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และและ
ได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหม
พอไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอไหมคะช่างภาพพอไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาไปนะ
โอเค
โอเค
อ่ะพี่วินจ๋า
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
สุริค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยผมใช้เวลาประมาณแบบเจ็ดเดือนเลยกว่าที่จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับผมเยอะขนาดนี้ในวันนี้ครับ
เห็นว่าเห็นว่า
ทำไมเรามุ่งมั่นกับธุรกิจร้านอาหารขนาดนี้อะพี่วิน
เพราะเราเป็นคนชอบกินนะฮะแน่นอนคือเรามี
อ่า
passion กับการที่เราแบบชอบกินชอบไปสรรหาของกินใหม่ๆอร่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้สามารถนำสิ่งไอเดียที่เราไปเจอมารวมถึงพี่สาวของผมด้วยนะครับที่ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับก็ ก็นำมาสร้างสรรค์แล้วก็เผยแพร่กับทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ
เห็นว่าช่วงเจ็ดเดือนนี้คือแบบหนักมาก
ชื่อร้าน
ใช่กินหนักมากง่วงอะไรนะครับผมก็เออก็เป็นช่วงที่หนักเหมือนกันเพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่แปดแล้วคือระหว่างนี้เราก็เร่งทำสาขาให้หลากหลายที่เพื่อไปหลายๆพื้นที่มากขึ้นอยากให้คนได้ลองทานขนมของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างหนักแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีใจมากๆนะแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันพอได้พอเห็นทุกคนโพสต์อาหารเมนูใหม่ๆแล้วบอกอร่อยแล้วก็แบบชอบชื่นชอบในเมนูที่เราคิดสรรขึ้นมาอะไร
หนัก กินหนักไป อ่าฮะ พี่วินครับสาขานี้มันมีความพิ
คุณแบ่งเวลายังไงอ่ะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
อะไรนะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไง
สาขานี้มีความพิเศษเยอะมากครับ คือเริ่มจากเมนูก่อน ซึ่งตอนนี้เรามีเมนูมากกว่า แปดสิบ เอส เค ยู แล้ว ก็คือแบบรวมรสชาติอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มากกว่า แปดสิบ รายการแล้วครับซึ่งที่เนี่ยพิเศษมากที่จะมีเมนูเป็นแบบพิเศษ
อ่า
dessert plate นะครับ ที่มันมีทั้งหมด เจ็ด เมนูเลยที่ทำให้คนแบบเสิร์ฟเป็นจาน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะขายมาการองเป็นกล่องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้ก็มีเสิร์ฟเป็นจาน แล้วก็จะมีกาแฟ ด้วยที่ผมไป ไม่เป็นไรครับที่ผม
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ที่ผมไปร่ำเรียนมา
อ่าอ่า
เราไปเรียนทำกาแฟมากับพี่สาวด้วยแล้วจริงๆมีพี่อีทไปแอบเรียนด้วยกับผมครับผมก็ก็มาทำคิดเมนูกันแล้วก็เอามาใส่ในร้านให้ทุกคนได้ลองชิมกัน
เดี๋ยวนะคุณไปเรียนทำกาแฟมาเลยเหรอ
ใช่ไปเรียนทำกาแฟมาเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าร้านไม่เคยมีกาแฟมาก่อน เราเริ่มจากมาการองที่เป็นขนมอย่างเดียวไม่เคยมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเรามาทำ permanent store เนี่ยเราควรจะมีเมนูเครื่องดื่มที่แบบว่าครบรูปแบบรวมถึงกาแฟด้วยครับเราก็ไปเรียนรู้สรรหาเมล็ดว่าเมล็ดยี่ห้อไหนดีของที่ไหนดีมาจากประเทศไหนดีให้รสชาติเหมาะสมที่สุดอะไรเงี้ยครับที่เราชอบมากที่สุดอะไรเงี้ยจนออกมาเป็นถึงทุกวันนี้
อ้าวแล้วอย่างงี้คุณไม่ต้องลองทุกเมนูที่คุณแบบคิดมาเลยเหรอ
สูตร
ใช่ครับผมลองทุกเมนูครับแล้วก็รวมถึงพี่สาวด้วยพี่สาวนี่เป็นนักชิมมือหนึ่ง
ก็คือทุกวันนี้ก็คือนอนไม่หลับนะตาค้างกินกาแฟ
แน่นอนครับผม ตาคือแข็งเลย <laughs> ใช่คือตอนเรียนกาแฟนี่แบบชิมไม่รู้เป็นแบบสิบสิบแก้วเพราะเราแบบต้องลองหลายเมล็ดหลายพันธุ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหตาค้างไปหลายวันเลย
อย่างพอเราไปชิมมาทุกร้านแล้วอะไรที่รู้สึกว่าร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นเอามากลั่นกรองแล้วที่ต้องเปิดร้านสาขาแปด
ครับผมว่าเรื่องของหน้าตาของรูปแบบของขนมของผมเลยผมว่า
ไม่ตกใจพี่นึกว่าหน้าตาเจ้าของร้าน
เรื่อง <laughs> เอากำลังจริงจังอยู่เลย <laughs> เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วถ้าหน้าตาเจ้าของร้านเนี่ยมันก็โดดเด่นแน่นอนครับผม
อ่ะ หน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ <laughs> เข้าเรื่องของขนมเลยกันครับก็คือผมว่าเริ่มจากหน้าตาของขนมแต่ละอย่างด้วยคือผมต้องการจะทำให้มันสามารถ photogenic มากๆคือทุกคนนอกจากจะได้รับความอร่อยของตัวขนมเนี่ยยังสามารถถ่ายรูปได้แล้วก็สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ต่างๆได้ครับก็รู้สึกว่าอยากทำสองอย่างทั้งรสชาติที่ดีแล้วก็หน้าตาที่ดีมาอยู่ในขนมของเรา
อย่างอย่างอย่างเครื่องดื่มอย่างเครื่องดื่มมันมีสูตรเด็ดอะไรบ้างอ่ะมีที่คิดมาได้
อะไรนะครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
มันมีสูตรเด็ดอะไรบ้าง
โอ้เครื่องดื่มนี่ยากเหมือนกันคือเริ่มจากกาแฟเลยคือพอเราไปเริ่มเรียนแล้วเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่ากาแฟเนี่ยมัน sensitive มากคือโดนอากาศนิดเดียวรสชาติก็เปลี่ยนหรือว่าอุณหภูมิไม่ได้น้ำไหลผ่านในเวลาที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมีผลต่อรสชาติหมดเลยซึ่ง ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะปรับมาได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็เราเร่งกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราออกมาดีที่สุด
ตั้งตั้งชื่อเมนูหรือยังตั้งชื่อเมนูหรือยัง
ตั้งชื่อเมนู
เออตั้งชื่อเมนูหรือยัง
ก็มีหลายเมนูที่เราตั้งชื่อแต่ว่ากาแฟก็จะเป็นชื่อ basic เลยครับลาเต้อเมริกาโน่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
และจริงๆถ้าคนจะมาร้านเราเราอยากจะแนะนำเขากินเมนูไหนเมนู signature อ่ะ
จริงๆอยากให้ลอง dessert plate มากเลยแล้วก็รวมถึงกาแฟด้วยครับ dessert plate ก็คือเจ็ดเมนูที่เราเสิร์ฟเป็นจานที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีแค่กล่องมาการองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเสิร์ฟเป็นจานมีทั้ง corn soup มีทั้งทีรามิสุชีสเค้กอะไรต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองชิมครับ
อย่างที่คุณเจตั้งใจอยากเปิดกี่สาขาเหรอคะอันเนี้ยที่แปด
จริงๆน่าจะสักสองพันสาขา ใช่คือทั่วโลกไปเลย
ถึงจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสาขาภายในปีเดียว
ถึงจะพอธุรกิจอาหารเหรอ
โอ้เร็วไปนะ
นี่เป็นหลายหลายหลาย
ทำไม่ทัน พูดไปก่อนพูดไปก่อน
เออหลายคนเลยสงสัยว่าเป็นพ่อค้าขนมหวานแต่ทำไมเราไม่เห็นอ้วนเลย
ทำไมไม่อ้วนล่ะครับ
ทั้งๆที่เราเออทั้งๆที่เราก็ชิมเอง
ก็คือเราไม่กินอย่างอื่นเลยกินแต่ขนมร้านเรา
แสดงว่าจะพูดว่า
เอาเอาแปลว่าขนมร้านเราไม่
ร้านเรากินแล้วไม่อ้วน
เหรอ
กินแล้วไม่อ้วนเหรอ
ไม่กินแค่กินไม่เยอะ ไม่แต่ว่าคือ
ไม่เราคือเราเราชิมแต่ว่าบางทีเราแบบเราชิมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กินหมดทั้งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบ
ขออนุญาตถามนะว่าลงทุนไปเท่าไหร่สำหรับสาขานี้ลูกรัก
นิดนึง โอ้ก็ก็หลายร้านครับหลายร้านครับหลายร้าน
หมดตัวไหมคะเออ หลายหลัก
หลายร้าน
หลายล้านหลายล้านหลายล้าน
ใช่ใช่ก็เป็นสาขาที่เราลงทุนเยอะที่สุดแล้วด้วยครับก่อนหน้านี้จะเป็น Pop up Store ที่ยังไม่ได้มี seating แบบเต็มรูปแบบขนาดนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็น Permanent Store ที่แรกแล้วก็จะมี seating แบบเต็มรูปแบบรวมถึงเครื่องดื่มกาแฟและเครื่องเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่
ทุ่มเทขนาดเนี้ยแล้วความคาดหวังของสาขานี้มันจะขนาดไหนคะเพราะมันห้างเปิดใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คาดหวังครับก็คาดหวังแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราใช้เวลานานมากๆเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆแล้วก็อย่างที่กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นรูปแบบร้านแบบนี้คือเราแก้มาไม่รู้เป็นสิบกว่ารอบกว่าแบบจะออกมาเป็นในแบบที่เราชอบมากจริงๆรวมถึงเมนูต่างๆด้วยที่เราสร้างสรรค์ที่คุณหมิงสร้างสรรค์ออกมาให้เป็นรูปแบบนี้คือใช้เวลาผ่านกระบวนการมาแบบโหหนักหน่วงมากครับ
พี่วินทุ่มงบทุ่มงบประมาณไปเยอะไหมกับร้านนี้
เยอะมากครับก็เป็นหลักล้านครับเป็นหลักล้านหลายล้านครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกเราตั้งใจกับมันมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมได้มาลองสัมผัสบรรยากาศของร้านรูปแบบของ SOURI ที่ก่อนหน้านี้เป็นออนไลน์อย่างเดียวที่ทุกคนสั่งออนไลน์แต่ว่าอันนี้จะเป็นออฟไลน์ที่ทุกคนสามารถมามามี sense feeling มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆได้ครับ
แต่เจ็ดเดือนที่ที่คุณบอกคุณทำร้านเนี้ยคุณก็ทำงานอื่นด้วยอ่ะ
ใช่ก็ทำงานอื่นด้วยครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมของ SOURI ด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ตัวผมเองหรือว่าตัวคุณหมิงเองแต่ว่าทีมทุกคนเลยก็คือช่วยกันอย่างหนักหน่วงเหมือนกันว่ากว่าจะให้ร้านนี้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนก็ช่วยกันประสานงานช่วยกันคิดช่วยกันออกไอเดียต่างๆ
ในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุน
แฟนๆมาร้านเนี้ย
ใช้เวลานานไหม
เออในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุนสำหรับร้าน
ใช้เวลานานไหมสำหรับเตรียมตัวร้านนี้เหรอครับ
อ่า
ก็
สำหรับการสำหรับการ
คืนทุนนะคะ
การการคืนทุนน่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ก็จริงๆก็ ก็คำนวณไว้หลายรูปแบบว่าถ้าเกิดว่า
เออ
worst case จะเป็นยังไงหรือว่า best case มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รอดูแต่ว่าหลักๆคือรู้สึกว่าแค่ทุกคนมาทานแล้วชอบใน
อ่า
product ของเราอร่อยกับสินค้าที่เราเราตั้งใจจะทำนะคุณหมิงตั้งใจทำก็เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานของเราก็จะดีใจและภูมิใจมากๆ
มันแฟนๆที่มาร้านจะมาได้เจอเจ้าของร้านบ้างจะแวะมาแวะเวียนมาบ่อยแค่ไหน
น่าจะแวะมาบ่อยแล้วเพราะว่าใกล้ใกล้ตึกด้วยใกล้แกรมมี่ด้วยครับรวมถึงพี่ๆก็จะมาบ่อยด้วยเพราะว่าใกล้ตึกเพราะพี่ๆแบบเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้
เออ
เตรียมเตรียมเตรียมขึ้นแท่นแบบว่า
แล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะช่วงเป็นช่วงเทศกาลแล้วเนอะจะมีเมนูสำหรับเทศกาลแบบ celebrate อะไรไหม
มีครับก็คือตัวพระเอกของเราคือมาการองนะครับก็จะมีรสชาติที่มันเป็นที่ relate กับตัวคริสต์มาสนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือว่ารสชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้ากับธีมรวมถึง packaging design ก็สามารถนำเป็นของเขาเรียกว่าของขวัญให้กับท่านอื่นได้ด้วยครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็เหมาะเลย
เหมาะมากครับเหมาะมากเหมาะมาก
ไม่งั้นพี่ถามเลยในแง่ของเป็นนักธุรกิจวินจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนกับธุรกิจใหม่กับและธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
จริงจังครับจริงจังคือด้วยความที่เราก็ชอบสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่บ้านที่ครอบครัวก็ทำธุรกิจมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์จากคุณพ่อค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษากันที่บ้านคุยกับท่านค่อนข้างบ่อยครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
เตรียมขึ้นแท่นเลยค่ะ ซี อี โอ อายุน้อยร้อยล้านค่ะ มาเลย
อ่า
โอ้ยมันมันก็ถึงมานานแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเออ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 โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าร้อยล้านก็คือต้องแบบว่าเป็น ซี อี โอ อายุน้อยหมื่นล้านอย่างเงี้ยเหรอ
เราเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดใหญ่ไว้ก่อนอยากไปหมื่นล้าน
พันล้านสองพันสาขาใช่ไหมคะ
เออครับ สาธุครับ
อันนี้คือเป็นแผนที่ถ้าอนาคตมันไปถึงได้ก็ยินดีใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็อยากทำจริง ๆ คือเรามี plan ที่เราอยากจะเปิดเป็น permanent store ในต่างประเทศให้ได้นะครับเราอยากจะนำขนมฝีมือคนไทยออกไปให้แบบว่าต่างชาติได้ลองชิมแล้วก็ลองทานกันนะครับ
เดี๋ยวนะแปลว่าคือวินมองการไกลมากกับ
ฝันเธอยิ่งใหญ่มากเลยน้องวิน เออทำไมเรามองการไกลขนาดนั้นไป
ใช่ใช่
go inter ระดับโลกเลย
เพราะเรารู้สึกว่าจริง ๆ ตอนนี้ market ของไทยมันมี potential มาก ๆ ที่เราสามารถนำพาผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ หรือว่าแม้กระทั่งวงการบันเทิงของไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่าเรามีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถจะไปถึงเส้นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไป
อย่างชื่อเสียงของวินมันมีส่วนช่วยไหมทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่วิน
เออก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนช่วยจริงๆครับก็แต่ว่าคือสุดท้ายธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัว Product อยู่ที่ Service ต่างๆ ของตัวธุรกิจนั้นด้วยไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมอย่างเดียวครับ
วินทำเป็นทุกอย่างปะคะขนม
นอก นอกจากชิมแล้วเออทำเป็นไหม
เออขนมที่อยู่ในร้าน
เกือบทุกอย่าง
ทำเองทำเป็นเหรอ
ทำทำบ้างครับทำบ้างพอรู้ขั้นตอนคร่าวๆแต่ว่าคนที่จะดูคุม production ทั้งหมดเนี่ยคือคุณหมิงพี่สาวของวินเอง
อ่ะไม่งั้นถ้าพี่ถามว่าให้วินทำวินทำเมนูไหนได้ที่คล่องที่สุดที่รู้สึกว่า
คุณหมิงก็จะรู้ทุกทุก process <laughs> ผมว่าน่าจะไอศครีม เพราะว่า
นะ ทำอะไรนะ
ไอศครีม
เออมันยาก
ไอติม เพราะว่าจริงอ่ะตอนที่ช่วงช่วงโควิด
อ่า
ผมไปเรียนทำไอศครีมมา ที่ตอนนั้นออกมาเป็นแบรนด์เวลาโต้ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ อ่า
ตอนนี้เนี่ยเวลาโต้สุรีรวมมาแล้ว ก็คือเป็นสุรีอย่างเดียวเลยครับ
อ่า อ่า
ก็คือเวลาไอศครีมของเวลาโต้เนี่ยก็จะถูกมาอยู่เป็นภายใต้สุรีทั้งหมดเลยครับซึ่งเอ่อรสชาติที่คิดออกมาของเวลาโต้เนี่ยก็คือผมเป็นคนคิดเอง
ดีอ่า
แล้วก็เป็นคนแบบปั่นไอศครีมเอง
ก็คือเป็นรสชาติเมทวินเลยนะ
ใช่รสชาติผมเอง
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้วินบอกว่าทำที่ครัวที่บ้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้มันคือมันใหญ่มาขนาด
เป็นโรงงานแล้วดิ
ตอนนี้ก็จะมีห้องผลิตครับก็มีก็มันก็ไม่ได้ขนาดแบบโรงงานใหญ่ขนาดนั้น ก็มีพื้นที่พอสมควรที่สามารถผลิต แล้วก็กระจายไปทุกสาขาได้
อ่า
ใช่
สุดท้ายแล้วพี่วินฝากสาขาที่แปด
เอาเรื่องฝาก
ได้เลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมกับสาขาที่ แปด นะครับที่ เอ็มสเฟียร์นะครับของสุรีนะครับผมมีหลายเมนูนะครับที่เป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมลองทานกันนะครับ ผมรับรองว่าชื่นชอบมากแน่นอนครับผม
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ใส่โบนัสแทนนะคะ
อ่า <laughs> กรอกใบสมัครเลยไหม
เออเราก็แบบพนักงานไหม วินกล้องนี้หน่อยจ้า
เอาฝั่งนู้นถ่ายให้เสร็จก่อนเอาฝั่งนู้นไปก่อน
โอ้โห
พี่วินก็มีครับพี่วิน